คราวนี้เราจะมาหัดทำขนมปังซาวโดด้วยกันนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ จะง่ายกว่าขนมปังธรรมดาเนาะ ก็จะมีเชื้อแป้ง 25 กรัม แป้งขาว แป้งขนมปังนะคะ 100 กรัม แป้งโฮลวีต แป้งโฮลวีตหรือแป้งไรย์ 25 กรัม เกลือ 2 กรัม น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ 100 ml ใส่ในนี้เลยค่ะ ขนมปังตัวนี้จะทำง่าย แต่จะเสียเวลาใช้เวลาหน่อยกับการยืดแป้งแล้วก็เก็บเขาไว้ในตู้เย็น1วัน คนพอหัวเชื้อละลายกับน้ำแล้ว เราก็ใส่แป้งเลยค่ะ สูตรเราง่ายๆเนาะ เราอาจจะทำตามเขาไม่ได้นะ แต่เราทำในรูปแบบของเรานะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนวดค่ะ ล้างมือสะอาดแล้วนวด เก็บแป้งเขาหน่อยค่ะใช้ตัวตัดแป้งนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยแป้งเราให้เนียนๆหน่อย เกลี่ยแป้งออก เกลี่ยแป้งออกขอบชามหน่อยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ปิดพักไว้1ชั่วโมง ตักน้ำมาหน่อยหนึ่งแล้วชุบมือนิดนึงค่ะ สลัดพอแห้ง แล้วก็อย่างนี้ค่ะ จับแป้งขึ้นมาก็พลิกเข้ามาอย่างนี้ ทำ4ด้าน ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเก็บเขาไว้ให้เขาเรียบร้อยหน่อยเนาะ ให้เขาเรียบร้อยหน่อยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ปิดพักอีกสัก20นาทีก็มากลับอีก เดี๋ยวเวลาเรามากลับแป้งจะง่ายเนาะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปิดพักเหมือนเดิม อีก20นาทีทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดพักไว้ก่อน 20 นาที มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ นี่จุ่มน้ำหน่อย แตะน้ำพอเปียก สี่มุมเหมือนกันค่ะ เวลาเราไม่มีพอเนาะเราจะใช้เพียง 15 นาทีปิดพักไว้แล้วก็มาทำเหมือนเดิมเงี้ยค่ะ อีก2 ครั้ง มาถึงวิธีเราจะเอาแป้งใส่ ตะกร้าไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เราจะใช้วัสดุที่เรามีอะไรก็ได้ค่ะที่เราหาได้เนาะ ตัวหนอนเนาะก็จะง่ายนะคะ ขี้ออกมา ใส่ลงไป ใส่แป้งโรยหน่อยค่ะแป้งสาลีอะไรก็ได้ แป้งสาลีโรยเพื่อไม่ให้เขาติดเวลาเราเอามาอบจะได้ไม่ติดนะคะ มือชุบน้ำเปียกนิดนึง ตรงนี้คงต้องอยู่ที่คนถนัดเนาะ แล้วแต่ใครถนัด แล้วก็จะปิดผ้านี้ลง ฝาปิดไว้ ก็ปิดเขาไว้ ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะพรุ่งนี้เช้าถึงจะเอาออกมาเนาะตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นพรุ่งนี้เช้า 7 โมงเช้าก็เอามาอบค่ะ ดูวิธีอบหนมนะคะเตาเป็นเตาเล็กนะ จานสังกะสีแบบนี้ค่ะใส่ลงไปก่อน แล้วเปิดเตาที่250วอร์มไว้ก่อนเลยค่ะ7 นาทีเรามาทำต่อที่ขนม เป็นเตาเล็กนะคะถาดก็คือถาดขนมที่มากับเตานั่นนะคะ รองด้วยใบตอง เพื่อไม่ให้ขนมเราแข็งเกิน วางลงไปเลย โรยแป้งนิดหน่อยแล้วกรีดหน้าขนมปังหน่อยค่ะ แป้งขนมปังนิดนึงโรยค่ะ เราไม่ค่อยชอบหน้าขาวๆเนาะเราจะใส่เพียงนิดหน่อย แค่เรากรีดได้ กรีดเลยค่ะ นี่ก็อยู่ที่แต่ละท่านนะคะ เราไม่ค่อยเก่งนะเราเพิ่งหัดทำ หัดทำไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ปัดเอาหน้าเขาออกหน่อยเนาะ แป้งเขาเยอะกันจัง ไม่ต้องการแป้งเยอะค่ะ เอาแป้งออกหน่อยก็ใช้แปรงนี้ปัดออก ที่จะนำขนมปังแล้วเข้าอบ ฉีดด้วยน้ำสะอาดนะคะ ใส่ฟอกกี้ ฉีดไป3ครั้งนะ แล้วก็ปิด เราไม่มีหม้อเหล็ก เราก็จะใช้อย่างนี้นะคะ กะละมังที่ทนร้อนได้ กะละมังสังกะสีสเตนเลสเนี่ยค่ะ ได้เลยปิดลงไป นำเข้าเตาอบค่ะ มีน้ำที่เราจะไปเติมใส่จานเมื่อกี้ด้วยนะคะ น้ำใส่ในขวดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย ง่ายๆเนี่ย หาง่ายๆเนี่ย ไปค่ะ อบ ตรงนี้ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้ไฟ 250 ปิดฝานะคะ 20 นาที ครบ 20 นาที เอาฝาออกค่ะ พ่นน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วปรับไฟลงมาเหลือ 220 อบอีก 30 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้ว นี่ค่ะ แบบนี้หน้าเขาไม่ไหม้ ก้นเขาไม่ไหม้ ถ้าไม่ลองอันนี้ ก้นเขาจะแข็งๆค่ะ ลองใบตองก้นเขาไม่แข็ง ก้นขนมปังก็จะเป็นอย่างนี้ นิ่มนะคะ นุ่มค่ะ ลองไปทำชิมดูค่ะ ซาวโดเตาเล็ก